สวัสดีค่ะ พี่ตาพามาดูต้นแอปเปิลข้างทาง โอ้ยดกมากเลย อันนี้เป็นข้างทางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของไม่มีเจ้าของนะ ของเขามันออกมา ไม่มีเจ้าของเก็บกินได้ แล้วก็เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย เอาไปดองคงไม่ได้แล้วเพราะมันแก่แล้วอะพี่ พี่น้อง มันจะสุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แต่ตรงนี้มองไม่เห็นชัดเนาะ พี่ตาสวีเดนพามาดูต้นแอปเปิล ปีเมื่อเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเรามาเก็บตรงนี้เลยเอาไปเป็นแอปเปิลดองเนาะ แต่ปีนี้เรามามันมันสายไปแล้วแหละ อาจจะแก่แล้วแหละพี่น้อง เอาไปเอาจิ้มเกลือได้อยู่เนาะ จิ้มเกลือเอาไปตำส้มตำอะไรเนี่ยเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปสักหน่อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยไม่ค่อยสวยเลยทิ้งไปแล้ว นี่ค่ะ ไปกินกับน้ำพริกนะ พริกผงเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ตาจะไปซื้อหมู เดี๋ยวจะไปร้านค้าตามไปเลยนะจ๊ะ วันนี้สาว วันนี้สาวตา จะพามาซื้อของ จะพามาซื้อหมูสับ จะไปได้ทำผัดกะเพรา เราจะไปทำคลิปผัดกะเพรา อันนี้เป็นร้านขายของนะ ของเยอรมันนะ อันนี้ผลไม้กับกล้วย ราคาอยู่ข้างบน เออ เพราะว่า เออ มาซื้อผัก อันนี้ อันนี้เป็นลูกพลับนะ ลูกพลับ โอ้ย เราเจอพริกแล้วพี่น้องจ๋า พริก พริกก็มีอยู่ มันลูกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้ อันนี้เป็นลูกอันนั้นน่ะ นี่เป็นลูก เอ่อ กระบองเพชรเนาะ อันนี้เป็นลูกกระบองเพชร กินได้แต่ว่าเม็ดมันจะแข็งพี่น้อง อันนี้เป็นลูก ลูกมะเดื่อ มะเดื่อ ลูกว่าเนาะ ภาษา ใช่ลูกว่าไม่ใช่ลูกว่า นี่ค่ะ เป็นร้านของเยอรมันนะเนี่ย เราจะซื้อลูกอันนี้ไว้กิน กินกับส้มตำ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็มาให้ตำส้มตำก็อร่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยซื้อมันเอง เราจะพาไปดูหมูสับก่อน อันนี้ปาปริก้า อันนี้พริกหยวกสีแดง ถุงละสามสิบกว่า ห้าร้อยกรัม พริกก็แพงอยู่นะพี่น้อง อันนี้ประเภท ขนมนะพี่น้องค่ะ ขนมกินกับกาแฟ แต่โคซองอันนี้ก็อร่อย มันจะมีครีมอยู่ข้างใน นะ อันนี้ค่ะร้านค้าค่ะ ขนมขนม แผนกทูน่า อันนี้สามอันอยู่สามสิบเก้า สี่สิบนะตีว่าสี่สิบ แต่อันนี้อันนั้นสี่หกห้าสิบ อันนี้จะแพงกว่ากันหน่อย แต่อร่อยนะรุ่นนี้ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลย อร่อยอยู่ อันนี้เป็นเฉพาะทูน่า พวกนั้นเป็นไข่เป็นเนย ตรงนี้เป็นพวกเนื้อ ถ้าติดป้ายสีส้มสีแดงมันจะลดราคาครึ่งหนึ่งนะพี่น้องนะ ไก่อบ กับหมู วันนี้เราจะมาซื้อหมูไปทำผัดกะเพรา อันนี้ก็ลดราคา ไอ้พวกนี้ลดราคา อันนี้เหลือสี่สิบคน แต่ก็ดีนะจะไปไปลองไปลองกินดู หมดอายุวันไหนอ่ะ วันที่สามสิบ เดือน ตามไปดูนะคะสาวไทยใหญ่ ไม่ใช่ไทยใหญ่ที่สาวพี่ตา มันจะขายทุกอย่างเลยพี่น้อง ไม่ปันอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมูบด หมูบดพวกพวกหมูหมูบดนะ กิโลละสามสิบสี่ อันนี้อันที่ติดป้ายสีแดงนี่ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นพวกนมพวกเนย ไปนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ จากพี่ตาสวีเดน วันนี้พี่ตาจะพาไปดูสระว่ายน้ำแบบ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติของสระว่ายน้ำที่ในสวีเดน ช่วงหน้าร้อนอาจจะก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา อันนี้เป็นป่าแถวข้างบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเดิน ตรงนู้นก็เป็นเนินเขาขึ้นไป แล้วก็ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็เขาจะมาจอดรถข้างหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ที่ลานจอดรถ เต็มไปหมดมีรถอยู่หนึ่งคันอยู่ตรงโน้น เราก็จะเดินพาเดินไปสระว่ายน้ำ ธรรมชาติ อาจจะกล้องอาจจะสั่นๆเขินๆหน่อยนะคะ เพราะว่า จูงจักรยานด้วย แล้วก็ นี่ค่ะ จักรยานจูงจักรยานด้วย แล้วก็ ถ่ายวิดีโอด้วยนะพี่น้องเพื่อนๆ มากับพี่ตาสวีเดนนะคะ จะพาไป เที่ยว สระว่ายน้ำแบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่ค่ะ จะ ก็ให้เดินก็เดินไกลอยู่หน่อยนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นป่าแล้วก็เป็นทางเดิน แต่ว่าเห็ดไม่มีนะแถวนี้นะ เพราะมันใกล้บ้านคน มันคน มีแต่เขาพาหมามาเที่ยว พามาขี้ พามาอะไรนั่นนี่มากกว่าเนาะ ไปต่อจ้า นี่ค่ะ สระว่ายน้ำธรรมชาติพี่น้อง แล้วก็เห็นคุณยายเขาอยู่ตรงนู้นสองคนเนาะ เราไม่ไปรบกวนเขาเนาะ นู่น สมัยก่อนอาจจะเป็นพวกเขาทำ เขาขุด ธาตุ เขาขุดอะไรนะ ถ่านหงถ่านหินหรืออะไรประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วล่ะ เวลาหน้าร้อนอ่ะพี่น้องคนจะมาอาบกันเต็มแบบมันมันกว้างอ่ะเนาะ แบบนี้มันมีหลายจุดนะที่ในสวีเดนที่เขาไปขุดเอาดินอะไรออกแล้วก็ ฝนตกมามันก็กลายเป็นแอ่งน้ำให้คนเข้ามาอาบน้ำเล่นหน้าร้อนหน้าร้อน มาพักพงพักผ่อนก็ว่ากันไป เนี่ยน้ำมันก็มีแค่นี้แหละ เมื่อก่อนสมัยก่อนจะลึกนะ บ้านพี่ตาก็อยู่ข้างหลังเขานี่นะ มันเป็นถนนใหญ่แต่ตรงนี้ เห็นไหมล่ะ แล้วก็มากับจักรยานคู่ใจของเราแต่มันเป็นป่า มันอยู่ในตัวเมืองนะคะแต่อยู่นอกเมืองก็มีนะมันจะสวย ตอนนี้ก็ทำมีเวลาพักสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องดู ช่วงนี้โรงเรียนปิดเปิดเทอมแล้วค่ะพี่น้อง เปิดมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ เด็กเขาก็กลับมาเรียนแล้วแหละ เพราะเราทำงานทำงานโรงเรียน นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวไทยใหญ่จะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ตามไปจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงาม นี่เราอีกมุมหนึ่งนะ นี่ค่ะน้ำสีเขียวมรกตแต่ไม่ไม่ไม่กดเท่าไหร่หรอก มันจะออกสกปรกสกปรก เด็กๆเขาเอาผ้ายางมาปูแล้วก็ทำเป็นสไลเดอร์ลงมาเนาะ ใช่ป่ะสาวไทยใหญ่พูดถูกไหม นี่ค่ะ Pitha Sweden สิไม่ใช่สาวไทยใหญ่แล้วเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว นี่ค่ะมันก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานขึ้นไปตรงนี้นะมันอาจจะสูงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ จักรยานเราคงไม่ล้มหรอกเนาะพี่น้องเนาะถ้าล้มพังเลยเนี่ย หลายตังค์อยู่เด้ นี่ค่ะมันก็สวยงามนะอยู่อีกมุมที่ก็จะสวยงามอยู่แต่ทางโน้นเราไม่ไปเพราะว่าเขามีคนอยู่ มันก็กว้างอยู่นะพี่น้องนะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวป่า เดี๋ยวเราจะพาเข็นจักรยานขึ้นไปตรงเนินหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องขึ้นเนิน เป็นมือกล้องเราไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข็นไปแล้วเราจะไปอยู่มุมสูงถ่ายลงมานะ มันเป็นสระว่ายน้ำธรรมชาติอ่าง มันก็มีหลายสิบปีแล้วแหละคิดว่านะ ดีไม่ดีอาจจะเป็นร้อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เกิดอยู่ที่นี่เนาะ เรามาอาศัยเขาอยู่เฉยๆนี่ค่ะเดี๋ยวหน้าร้อนอ่ะคนเต็ม ที่จอดลงจอดรถก็ไม่มี ลามไปถึงตามถนนหนทาง ตำรวจก็มาเสียค่าปรับ ตำรวจก็มาปรับเสียค่าปรับ ตามไปนะเราไปอยู่มุมสูงจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆมุมสูงของเรา มีคนอาบแดดอยู่ตรงนั้นสองสองคน สายตากับยาย เวลาหน้าหนาว หน้าหิมะหิมะปกคลุมตรงนี้เนาะ เด็กๆก็จะเอา เอามาเป็นเป็นสไลเดอร์ลงไปข้างล่างนู่นนะ เดี๋ยวหน้าหนาวหิมะตกเมื่อไหร่แล้วสาวไทยใหญ่จะมาถ่ายดู สาวไทยใหญ่ที่ไหน Pitha ในสวีเดนน่ะเนาะ Pitha จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ติดปากแต่เป็นสาวไทยใหญ่สาวไทยใหญ่อยู่นั่นแหละพี่น้องจ๋า เพื่อนๆนี่ ดอกไม้ยังเหลือ เมื่อกี้เราจูงจักรยานขึ้นมาอยู่ตรงนู้นนะเหนื่อยมากเลยพี่น้อง อืม อันนี้ดอกไม้ธรรมชาติ นี่ออกสวยงามอยู่ในช่วงนี้ มันจะหนาวแล้วค่ะใกล้ ตอนเช้านี่แปดองศาเองอะ แต่กับวันนี้มีแต่ บ้านเราก็อยู่หมู่บ้านตรงนี้แหละ บ้านเราอยู่ข้างหลังหมู่บ้าน แต่มาถ่ายสระว่ายน้ำมาให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมอสพี่น้อง เพื่อนๆ ไม่ใช่ต้นมอสหรอกเป็น ตะขาบตะไคร่น้ำตะไคร่ต้นอะไรเนี่ย ไม่ลงหน้านงหน้าหนาวก็ตะกงตะกวางเนาะ เขาก็มาเลียมกินอันนี้แหละ แต่อันนี้มันเป็นต้นอันนี้ก็เขาเห็นคน กล้องไม่โฟกัสเลยพี่น้องจ๋า อันนี้จะมีเห็ดอันนั้นออกนะ เห็ดซาก้าเห็ดซาก้าจะออกต้นอันนี้นะที่เห็น คลิปของฝรั่งเขา เขาจะเอาไปทำเป็นรักษาเป็นยามะเร็งอะไรนะ นี่อันนี้ก็ คนพามาหมามาเดินมั่งอะไรมั่งในตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นนี่เป็นสระน้ำนั่นแหละ ตามไปจ้าสาวไทยใหญ่จะไปทำอะไรสาวสาวไทยใหญ่อีกแล้วพี่ตาสวีเดนจะพาไปทำอะไรอีกนะตามไปนะจ๊ะ กัน อันนี้พี่ตามมาทางลัดนะคะ ทางลัดเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ มาในป่านี่แหละ อันนี้เป็นต้นบลูเบอรี่ แต่คงไม่มีหรอกเพราะเด็กมันมาเก็บกินไปหมดแล้วเพราะมันอยู่ใกล้บ้าน หมดแล้วค่ะ มีแต่ลูกสีแดงๆนี่นะ สีแดงๆอันนี้ เดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะไปเก็บ นี่ค่ะ ออกมานี่ก็สนามเด็กเล่นแล้วจ้า สนามเด็กเล่นเข้าไปทางถึงบ้านเราแล้ว บ้านเราก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นขยะ ตรงนี้เขาห้ามเอาหมาเข้านะคะพี่น้องตรงสนามเด็กเล่นนะ เขาห้ามเอาหมาเข้า นี่ค่ะบ้านเราก็อยู่ตรงนี้เอง